ณ ดินแดนอีสานใต้ บนที่ราบสูงโคราช สายธารแห่งพระพรของพระเป็นเจ้าได้หลั่งไหลมายังผู้คนที่หลากหลายด้วยเชื้อชาติ วัฒนธรรม ประเพณี บรรดามิชชันนารีหลายต่อหลายท่าน ได้ผ่านดินแดนแห่งนี้ พร้อมทั้งนำความเชื่อ คำสั่งสอนของศาสนาคาทอลิก มาแบ่งปันให้กับผู้คน ซึ่งในสมัยนั้นนับว่าเป็นดินแดนที่ห่างไกล ด้วยการเดินทางที่ยากลำบาก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ พระคุณเจ้าหลุยส์เว ประมุขแห่งมิสซังสยามในสมัยนั้น ได้มอบหมายให้คุณพ่อโปรดมและคุณพ่อเกรโก เดินทางมายังอุบล เพื่อจัดตั้งเป็นศูนย์กลางการแพร่ธรรม คณะได้เดินทางมาถึงที่ราบสูงโคราชเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์
เพราะนั้นท่านก็มาพักระหว่างทางที่โคราช แล้วก็ได้รับคำสั่งจากพระสังฆราชอ้าวไหนๆก็ไปถึงอุบลแล้ว ก็ให้สนใจมาดูแลทางโคราชด้วย ท่านจึงเปิด การเรียกว่าแพร่ธรรม ตามลูกแกะของพระเจ้า ในสังฆมณฑลเขาจะมี ก็มาเจอที่โคราชนี้ก็เจอกลุ่มคริสตชนอยู่ด้วย ปรากฏว่ากลุ่มคริสตชนที่โคราชนี้เวลานั้นมีไม่กี่ครอบครัว ซึ่งก็มาจากที่อื่น เป็นคนจีน คนไทย นะ เอาละเวลานั้นก็เมื่อเขามาแล้ว ก็เริ่มมาติดต่อหาที่พักที่อยู่ นะ เมื่อเปิดเมื่อ มาแล้วเจอครอบครัวคริสตังก็ก็มีเด็กที่เกิดก็ล้างศีลล้างบาปนั่นแหละถึงเริ่มต้นเป็นประวัติศาสตร์ของสังฆมณฑลโคราช
หลังจากนั้นก็มีกลุ่มคริสตชนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง และเหตุการณ์ทางการเมืองต่างๆ ทำให้กลุ่มคริสตชนของนครราชสีมา ต้องระส่ำระสายแตกกระจัดกระจายกันออกไป และเมื่อเหตุการณ์สงบลง เหตุการณ์บ้านเมืองเริ่มคลี่คลาย คุณพ่อมาริอุส หลุยส์เบร ก็ได้ฟื้นฟูและบูรณะสิ่งต่างๆขึ้นมาใหม่ จวบจนปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยแปด เขตงานอภิบาลแห่งโคราช จึงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสังฆมณฑลนครราชสีมา โดยแยกจากสังฆมณฑลอุบลราชธานี มีพระคุณเจ้าอาแลงวังกาแว เป็นประมุของค์แรก มีเขตการอภิบาลอยู่ในสามจังหวัดคือ นครราชสีมา ชัยภูมิ และบุรีรัมย์ พระคุณเจ้าพเยามณีทรัพย์ เป็นพระคุณเจ้าไทยองค์แรกของสังฆมณฑลนครราชสีมา ท่านได้รับการอภิเษกเมื่อวันที่ สาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ในสมัยของพระคุณเจ้าได้เกิดงานอภิบาลมากมาย โดยเฉพาะงานอภิบาลด้านโรงเรียน เพราะจุดมุ่งหมายของพระคุณเจ้า คือต้องการให้ที่นี่เต็มไปด้วยความรักและสันติสุข เป็นสนามแพร่ธรรมอย่างแท้จริง อาศัยแม่พระเป็นผู้นำทาง
เราดีใจตรงที่ว่าโรงเรียนของเราอะที่เราจะใช้ชื่อแม่พระนำอยู่เสมอ แม่พระเป็นองค์ประถมสมัยที่ผมมาแล้วก็ผมก็สร้างโรงเรียนขึ้นใหม่ก็จะชื่อนำแม่แม่แม่พระนำเสมอมารีอนุสรณ์มารีมารีมารีพิทักษ์นะมารีอุปถัมภ์ก็มารีนำหน้าละว่างั้นเถอะ
ในสมณสมัยเกือบสามสิบปีของพระคุณเจ้าพเยามณีทรัพย์ ได้เกิดการพัฒนาขึ้นอย่างมากมาย ทั้งทางด้านจิตใจและทางด้านวัตถุ จนพระคุณเจ้าได้ขอลาออก เนื่องด้วยสุขภาพ ทางสันตสำนักจึงได้แต่งตั้งพระคุณเจ้ายอแซฟชูศักดิ์สิริสุทธิ์ เป็นประมุขสังฆมณฑลนครราชสีมาองค์ที่สาม ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นวันครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปีของการเดินทางของคุณพ่อโปรดม และคุณพ่อเกรโก มายังเมืองนครราชสีมา จากเมล็ดพันธุ์เม็ดแรก ผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนถึงปัจจุบัน พระคุณเจ้าชูศักดิ์ที่ถือคติพจน์ที่ว่าเพื่อพระสิริของพระเจ้า ท่านได้สานต่องานของพระคุณเจ้าพเยาในเรื่องงานอภิบาล โดยนอกจากพระคุณเจ้าจะให้การอภิบาลทางด้านจิตใจแล้ว ท่านยังได้พัฒนางานทางด้านการศึกษาควบคู่กันไปด้วย และนี่คือที่มาของโรงเรียนมารีแก้งคร้อ
แต่ว่าโรงเรียนมารีย์แก้งคร้อเกิดจาก จินตนาการ เกิดจากความคิด ที่เราอยากจะรับใช้สังคม โดยเฉพาะยิ่งคนที่ มีเงินน้อยหน่อย เราจะเรียกว่าเป็นคนจนอะไรก็แล้วแต่
โรงเรียนมารีย์แก้งคร้อ เป็นโรงเรียนลำดับที่ สิบเอ็ด ในเครือมารี ก่อตั้งโดยมูลนิธิมารีอุปถัมภ์ ตั้งอยู่ ณ หมู่บ้านโนนสวรรค์ใต้ ตำบลหนองไผ่ อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ เปิดทำการเรียนการสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในระดับอนุบาลศึกษาปีที่หนึ่ง และประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีนักเรียน หนึ่งร้อยสิบสอง คน ครูและผู้สนับสนุนการสอน สิบสอง คน พนักงาน เจ็ด คน ตราประจำโรงเรียน เป็นรูปพระแม่มารี หมายถึงพระนางมารีอา มารดาของพระเยซูเจ้า หรือที่คาทอลิกเรียกแม่พระ ซึ่งเป็นผู้ส่องสว่างนำทางชีวิต อุปถัมภ์ ปกป้องคุ้มครองช่วยเหลือนักเรียนมารีแก้งคร้อทุกคน ที่ได้ชื่อว่าลูกมารี โดยยึดมั่นและเลียนแบบคุณธรรมของพระแม่ ความบริสุทธิ์ความสุภาพอ่อนโยน ความรัก ความซื่อสัตย์และความเสียสละ เป็นบรรทัดฐานในการดำเนินชีวิต ปรัชญาการศึกษาของโรงเรียน เลิศล้ำคุณธรรม ก้าวนำการศึกษา พัฒนาจิต มีชีวิตพอเพียง เอกลักษณ์ลูกมารี สะอาด มารยาทดี มีวินัย ใจกตัญญู และวิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนมารีแก้งคร้อ เป็นแหล่งข้อมูลและสารสนเทศ เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ ผู้บริหารและครูเป็นมืออาชีพ นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย และชุมชนมีส่วนร่วม ในท่ามกลางกระแสแห่งความเปลี่ยนแปลงระลอกใหญ่นี้ โรงเรียนมารีย์แก้งคร้อพร้อมที่จะร่วมมือและก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับชุมชน เพื่อความเลิศล้ำคุณธรรม ก้าวนำการศึกษา พัฒนาจิต มีชีวิตพอเพียง